สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอน เข้าป่าคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้มาหาสมุนไพร หาของอยู่ของกินครับ ได้ดอกกระเจียวนำครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ นี่ครับ เป็นกระเจียวป่านะครับเด้อนี่ โอ้ย ดึงยากขึ้นแล้ว นี่ โอ้ย พี่น้อง อุ้ย หลุด หลุด นี่ครับ โอ้ย ของหายากครับผม คุณครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งทั้งที่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ฝนตกครับผม ฝนตกหลายครับ ดอกกระเจียวเขาเริ่มออกดอกครับ นี่ เขาไปซื้อนำเขานี่ กำส่ำนี่แหละพี่น้อง 20 บาทครับผม นี่แหละของแซ่บครับ กินกับป่นกับแจ่ว ไปหาต่อครับพี่น้อง กำลังอ่อนเลยพี่น้อง พุ่น พุ่น อีกดอกหนึ่งอยู่พุ่นครับ เนี่ย อู้ กำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย อู้ พุ่น พุ่น อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อู้ หลายหลายพี่น้อง
เนี่ย บักขะเมา
เนี่ย นี่ครับ ของหายากพี่น้อง ของแซ่บครับ กินกับป่น กับแจ่ว กับตำบักหุ่งครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นอีกครับ อู้ ไปเบิ่งครับ พุ่นน่ะ พุ่น พุ่น เห็นบ่พุ่นน่ะ สองดอกพี่น้อง พุ่น พุ่น โอ้ย หอม หอมพี่น้อง หอม หอม อู้ งามจริงพี่น้อง ไป ไป พุ่น ตัวนี้อีกพี่น้อง ต้นนี้อุดมสมบูรณ์แฮงพี่น้องนะ หอม หอมพี่น้อง เห็นอยู่อีกตัวหนึ่งนะคุณครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องนี่ อุ้ย ดอกอ่อนอวยสวยเลยพี่น้อง เมื่อกี้เรา คุณนะ คุณพูดอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกนี้อยู่ในป่าพี่น้อง ป่าหยังวะนี่ ป่าหญ้าคาหรือป่าหยังวะนี่ครับ โอ้ย พี่น้อง นี่แหละ เข้าป่ามามื้อนี้หมานหมานพี่น้อง ได้เทิงบกโขด ได้เทิงใบเปาะนะครับ สุดท้ายก็คือ ดอกกระเจียวพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วกับลาบกับก้อยกับตำบักหุ่งกินได้เบิดครับพี่น้อง นี่ครับ ของแซ่บจากป่าสมุนไพรแท้ๆนะครับผม โอเคครับ มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับ คุ้มแล้วก็หมานครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวโจ้ได้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโจ้ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ อุ้ย หมานหมานหมาน